สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
ข่าวบันเทิงเริงใจ by พระสมุทร งานกิจกรรมดีๆของศูนย์วิทยุเทพอินทรีย์โดยผอ.แจงและทีมงาน งานกิจกรรมดีๆของศูนย์วิทยุเทพอินทรีย์โดยผอ.แจงและทีมงานร่วมกับมูลนิธิผัสสะบริสุทธิ์และศูนย์รับบริจาคจังหวัดนครปฐม ศูนย์วิทยุเทพอินทรีย์สาขาจังหวัดนครปฐมโดยประธานธงชัยและทีมสายข่าวอาชญากรรมสื่อมวลชน พี่เบบี้ ป๋าเทพซุปเปอร์หม่ำดารานักแสดงตลกชื่อดังทีมข่าวมหานครออนทีวีโดยป๋าติ่งวิดีโอคนดัง ทัศน์พระสมุทรผอ.ข่าวบันเทิงและประธานชมรมศิลปินจิตอาสาลูกพ่อแก่และยังมีทีมงานจิตอาสาอีกหลายท่านอาทิน้องบอยจังหวัดนครปฐมพี่เลิศเชฟมือทองทำอาหารน้องนัทและเพื่อนจิตอาสาจสกมีนบุรีและเหล่าบรรดาจิตอาสาทั้งชายและหญิงอีกหลายท่านมาช่วยกันในกิจกรรมฟื้นฟูเยียวยาส่งมอบสิ่งของถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งของใช้ที่จำเป็นและมีอาหารกล่องผัดซีอิ๊วสุดอร่อยน้ำดื่มแจกชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยาและอีกทีมงานแยกออกไปลงพื้นที่ส่งถุงยังชีพถึงมือชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยมีผู้ใหญ่นกสาวหัวใจเหล็กพาลุยลงเรือลุยน้ำแจกสิ่งของในหมู่บ้านมโนราอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยาเพื่อไปสร้างขวัญกำลังใจภาพที่เราเห็นชาวบ้านพายเรือมารับสิ่งของพร้อมรอยยิ้มปนน้ำตาทางทีมงานรู้สึกปิติยินดีมีความสุขจากการทำงานจิตอาสาถึงแดดจะร้อนจะต้องลุยน้ำเดินทางไกลมาแต่ละสารทิศทุกคนมีความสุขกายสุขใจและต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ร่วมบริจาคสิ่งของต่างๆซึ่งทางทีมงานส่งมอบถึงมือผู้ประสบภัยเรียบร้อยครบถ้วนงานนี้ขอร่วมอนุโมทนาบุญในกุศลครั้งนี้
นี่ครับ ทีมงานจิตอาสานะครับศูนย์วิทยุเทพอินทรีย์ข่าวอาชญากรรม นครแปดผอ.นะครับธงชัยนำทีมนะครับพี่เบบี้มาทำข่าว ทัดพระสมุทรมาเจือแจ้ว บันเทิงเริงใจณตรงนี้นะครับมาให้กำลังใจกับมิตรรักแฟนเพลงครับ โอ้บ้านสวยเนาะจังหวัดนี้อยุธยา บ้านเก่าของเรา
ดีวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ
อากาศดีมากนะพี่เบบี้
อากาศไม่ค่อยร้อน
โอ้
ข้างข้างบนเห็นมี ช้าหน่อยเราก็มาครับผม
เล็กๆน้อยๆอ่าใช่ข้าวของมานะครับอาจจะไม่เยอะแต่เราก็มาด้วยใจกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่บรรยากาศโอ้วิวสวยมากครับคุณผู้ชม นี่นี่นี่สวยมากสวยมากเห็นไหมถ้าถ้าถ้ามาเยอะๆน้ำเนี่ย
ถ้าถ้าถ้ามาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
โอ้ แต่ก่อนนี้ยัง น้ำท่วมแล้วครับคุณผู้ชม น้ำท่วมอยุธยา นี่ครับทีมงานเราลุยกันน่าดูครับ แดดร้อนเท่าไหร่เราก็ไม่เราก็ไม่หวั่นไหวครับเราสู้กันครับ เพราะเพื่อมาเติมกำลังใจ ให้กับพี่น้องชาวอยุธยานะครับ อืม โอ้สุดยอดเลยโอ้แต่อยุธยานี่เหตุผลที่เขาทำบ้านสูงๆก็คือข้างล่างมันจะเย็น แล้วอยู่พักผ่อนได้อะไรได้กลางวันข้างบนจะร้อนจัด มันรับแดดใช่ไหมพ่ออ๋อแล้ว พ่อพงษ์นี่ทำอาชีพอะไรอยู่ในอยุธยา น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรง นี่ครับนี่ก็ยังมีร่องรอยของน้ำท่วมอยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะเบาบางนี่เขาเรียกว่าเบาบางแล้วนะ แต่นี่ ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนยังต้องอยู่บนบ้านนะครับ นี่โอ้เห็นไหมเรามาดีหมายังมาส่งเห็นไหม หมายังไม่กัดเห็นไหมคุณผู้ชม หมาก็ยังเดินมาส่งเห็นไหม เรามาดีนี่นี่ นี่พี่ๆเขาบุญกฐินกันนำกันหมดแล้วช่วงนี้ นี่ครับ ท่านผอ.ของเรานะครับสู้ครับแดดร้อนยังไงเราก็สู้กันครับนี่พี่สาวนี่ หมอผัดซีอิ๊วอีกเอาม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 า แล้วใคร
หนอหนอมาเอาภาษี
ไอ้หนู พี่พงษ์ พี่โซ่เหรอพงษ์มานี่ก่อน ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมทัศน์พระสมุทรครับผู้ดำเนินรายการข่าวบันเทิงเริงใจ AEC TV Channel นะครับวันนี้มาที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการชุมชนบำบัด อย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดครับตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่ไหนครับสถานีตำรวจ ภูธรบางบานจังหวัดอยุธยาครับชุมชนบ่อปลาหมู่ที่สี่ตำบลบางชีอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรามีทีมสื่อมวลชนทีมอพลศูนย์วิทยุเทพอินทรีย์นะครับแล้วก็กลุ่มของศูนย์แจ้งข่าวอาชญากรรมนครบาลแปดรวมพลังแล้วก็กลุ่มของดารานักร้องจิตอาสาครับจะมาเยียวยาหลังจากน้ำท่วมอำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา มาดูบรรยากาศภายในกันครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็โอ้โห มีครับทีมทีมของเทพอินทรีย์นะครับก็มีกลุ่มของแม่บ้านจิตอาสานะครับรอทำกับข้าว เลี้ยงแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ก็เรียนเชิญครับตรงนี้น่ารักมากนะครับนี่ แล้วมีของสดๆนะครับคุณผู้ชมมา ครับเตรียมที่จะดูแลนะครับ อาหารการกินเรานะฮะนี่ทีมงานเรามาดั้งไฟครับมานี่พี่ป๋าเราครับผอของเราครับนี่แบกหม้อแบกไหกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีนะครับพี่เทพนะครับป๋าเทพซุปเปอร์หม่ำกำลังเดินทางมาจากจังหวัดระยองนะครับพี่เบบี้เป็นนักข่าวทีมภาคสนามคุณนัทนะครับพวกเรามาด้วยจิตอาสาครับไม่มีแรงงานไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรต่างๆมาด้วยหัวใจล้วนๆนะครับที่มาคืนเขาเรียกว่าแทนคุณแผ่นดินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดอยุธยา เดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอเบรกสักครู่ครับ ศูนย์
ครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ทีมงานเทพอินทรีย์นะครับได้มาลงที่หมู่สี่ตำบลบางชะนีอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้ได้การต้อนรับจากท่านผู้ใหญ่นะครับคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่ สละเวลามานะครับผมนะครับอ่ะผู้ใหญ่ขอบคุณหน่อย
ผู้ใหญ่เป็นตัวแทนหน่อยครับ
ครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับศูนย์ข่าว เทพอินทรีย์นะครับที่ยังมีความห่วงใยกับพ่อแม่พี่น้องของเราชาวหมู่สี่ครับครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับครับผม
ครับ สุดท้าย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดยกาแฟฟาชีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย